นี่เป็นโครงการเทศบาลตำบลบ้านเลือกจัดโครงการอบรมสัมมนาและศึกษาดูงาน
นะครับก็วันนี้ก็ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับคือ ก็ผมนี้ก็ ห่างเหินจากการพูดบรรยายมานานสมัย
สังกัดกระทรวงมหาดไทย ระยะเวลาปฏิบัติงานราชการรวม สามสิบสี่ ปี ประวัติหัวหน้าสำนักงานจังหวัดลำปาง หัวหน้าสำนักงานรุ่นที่ เจ็ดสิบ สถาบันดำรงราช หลักสูตรเตรียมความพร้อมเข้าสู่ตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด หลักสูตรนักบริหารการงบประมาณ ระดับ
ครับผม ก็เรียนท่านนายอำเภอโพธารามนะครับก็คุยไปหมดเลย คือเราไม่รู้ล่วงหน้าเราจะเจอใครเนาะ ก็บังคับให้เราต้องพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนาะแต่เวลาตอนโตแล้วก็สบายหน่อยเนาะ ว่าอยากพูดอะไรก็พูดมา อันนั้นก็คือ แล้วแล้วไอ้เรื่องเดียวกันเนี่ยคนพูดบรรยายอย่างผมก็ไม่พูด